A-Klass Auto ขอแนะนำรุ่น Elegant Series รุ่นที่ดีที่สุดที่ A-Klass Auto เคยมีมาค่ะ กับดีไซน์ภายในที่ยกระดับความหรูหรา และความสวยงาม รวมไปถึงการเพิ่ม functional ให้แตกต่างจากรถ original แบบดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นการสร้างผนังใหม่ พร้อมลายไม้แท้เพื่อความสวยงามและความหรูหรา A-Klass Auto ยังเลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็นเกรดแบรนด์เนมต่างๆ มากมาย รวมไปถึงระบบเครื่องเสียงที่เป็น premium sound จากแบรนด์ฝรั่งเศสด้วยค่ะ สุดยอดแบบนี้ที่นี่ที่เดียวที่ A-Klass Auto พร้อมรับประกันคุณภาพ สาม ปีเต็มกับ Elegant Series ใน Premium Black Commuter ค่ะ